สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน
สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและ พี่น้องๆที่น่ารักทุกคน นี่ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา 5401000622062 จะมาสาธิตการทำงาน
วันนี้ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา 540100062 จะมาสาธิตวิธีการทำการถีบโดยใช้โปรแกรม SolidWorks
การสร้างข้อหมุนบอร์ดด้วยโปรแกรม SolidWorks เวอร์ชัน 2012 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
2012 นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือ
ก่อนอื่นนะครับ ก็กดไปที่ Sketch นะครับแล้วเลือกที่ Sketch
กดไปแล้ว
โดยการนี่จะต้องเริ่มที่ Front Plane นะครับ
ก็ เลือกไปที่ right plane นะครับ ก็คือมุมมองด้าน
แล้วก็เลือกสร้างสี่เหลี่ยมด้วย Center นะครับ
ก่อนอื่นเราก็มาสร้าง corner right
เลือกไปที่ Center Rectangle นะครับ
rectangle
ก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาสร้างขึ้นมา ยังไม่ต้องคำนึงถึงขนาดนะครับ
ซึ่งมีขนาด
ไปเราก็มากำหนดขนาดไปเลย
ความยาว 70 แล้วก็ความกว้าง 15 ก็กำหนดไปเลย
เริ่มด้วย 10มิลลิเมตรนะครับ
ยาว 70
โดยที่ 4ด้านเนี่ยนะครับ มีขนาดเท่ากัน เราก็
กว้างนะครับ 15
เลือก4 ด้าน แล้วก็ไปที่ equal นะครับ equal นี้ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ
เป็นนั้นนะครับ
แปลว่าเท่ากัน หลังจากนั้นเราก็สร้างวงกลมคร่าวๆขึ้นมา
จากนั้นนะครับ เราก็มาสร้างชิ้นด้านล่างต่อ
แล้วก็กำหนด ขนาดเลยครับ
ด้วยการวาดเส้นสเก็ตคร่าวๆ
ขนาดของวงกลมนะครับ ก็ประมาณ 8 มิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ
ตามแบบที่ให้มานะครับ
นั้นเราก็มาขยายชิ้นงาน
จากนั้นเราก็มากำหนดขนาดกันเลย
โดยใช้คำสั่ง extrude นะครับ ขยายไปที่ตามแบบ 20 มิลลิเมตรนะครับ
โดยที่ตรงนี้นะครับมี
จากนั้นเราก็ มาวาดชิ้นส่วนอื่นต่อเลย ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง center line ก่อน ก็เลือกที่ center line นะครับ
ที่คำว่า dimension นะครับ
ลากยาวๆ ยาวๆไปเลยครับยาวๆ
ต้องให้มัน
วันนี้กด escape ครับ
ขนาดแล้วก็เท่ากัน
จากนั้นเราก็มา
เส้นนี้ก็ต้อง
กำหนดก่อนให้ center line นี้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ต้อง 10 มิลนะพอดีใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง
ไม่ต้องกำหนดนะครับ
เจอที่ 10นะครับ
จากนั้นเราก็มากำหนดขนาด
จากนั้นเราก็เริ่มสร้างเส้นเลย
dimension นะครับ
เส้นนี้สองเส้นนี้
นะครับ 15 นะครับ
escape ก็อีกเส้นหนึ่ง
ก็ตรงนี้นะครับ
ครับ
10 นะครับ
จากนั้นเราก็มาสร้างครึ่งวงกลม
10 ติ๊กถูกครับผม ครับ แล้วก็เส้นล่างนะครับ 25 25
ไม่ใช่ยังนะครับ เราก็ต้อง
ก็พิมพ์ไป 25
มากำหนดขนาดตรงนี้ก่อนให้เป็น 7.5 มิลลิเมตร
เส้นนี้
ก็ติ๊กถูกนะครับ
นะครับ 25 เช่นเดียวกัน
โดย2เส้นนี้เท่ากันครับ นะครับ
ก็ได้รูปแบบคร่าวๆแล้ว
ก็เลือกไปที่ equal นะครับไม่ใช่น้ำตาลนะครับแต่ว่าเท่ากัน ครับ 7.5 ครับ หลังจากนั้นเราก็มากำหนดตรงนี้ให้ได้ 14 มิลลิเมตรครับ
ก็ครบตามที่แบบกำหนดนะครับ จากนั้นเราก็มา extrude กันเลยติ๊กถูกชิ้น พร้อมกัน
ครับ
ใช้คำสั่ง extrude นะครับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีระยะ 3 มิลลิเมตรครับ
โดยกำหนดค่าความลึกเท่าไหร่ 20 นะครับตามแบบกำหนด
แล้วเราก็จะสร้าง
ได้การ
tangent line ได้
คร่าวๆมาแล้ว
ก็เรียบร้อยแล้ว tangent line แล้วก็สร้างวงกลมที่เจาะรูด้านในนะครับ ซึ่งมี diameter
นี่นะครับคือการถีบ
8 มิลนะครับก็กำหนดขนาดที่ 8 มิลลิเมตรแล้วก็ติ๊กถูกครับ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ เราก็ต้อง
ครับหลังจากนั้นเราก็มา extrude ชิ้นนี้กัน
สร้างวงกลมต่อนะครับ
ซึ่งเราต้อง extrude เข้าไป ตามโจทย์กำหนดนะครับ เป็นระยะทาง 3 มิลลิเมตร
ขอบ
ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอน สุดท้ายก็คือการลบคมนั่นเอง
ครับ สร้างวงกลมมา
ก็เลือก fillet นะครับแล้วก็เลือกชิ้นที่จะลบคม
แล้วก็กำหนดขนาดไปเลยนะครับ
ลบไป 3 มิล
โดยที่ขนาดก็ค
นะครับ
ือ diameter 30 นะครับพิมพ์ไป
เช่นเดียวกัน
30
ชิ้นด้านบนก็ต้องลบด้วยนะครับ ก็เลือกชิ้นด้านบนที่เลือกหน้าแปลนที่เราจะลบคม
แล้วก็ extrude นะครับ ขนาดกำหนดไปที่เท่าไหร่
เลือก
ดูจากขนาดนะครับ กำหนดไปที่ 15 นะครับพิมพ์ไป 15
เลือกหน้าแปลนเลย
นี่นะครับความสวยงามนะครับ
แล้วก็ลบไปที่1 มิลลิเมตรนะครับก็จะได้ละชิ้นงานมาสุดท้ายเราก็มาใส่สีเพื่อเพิ่มสีสันกันนะครับ
แล้วก็มาสร้างวงกลมด้านล่างต่อ
ลองเลือกแบบโครมนะครับ
โดยที่ จะมีขนาด
โครมสีแดงเลยครับ
นะครับ
จัดจ้านดี
ก็มากำหนด diameter
ก็ประมาณนี้นะครับ
นี้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกครับ
30 เหมือน กันนะครับ
ติ๊กถูกก็ขอจบ
พิมพ์ไป 30 แล้วเราก็มา
การ รายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
extrude กันเลย โดยที่ว่าโจทย์กำหนดเท่าไหร่เอ่ย 25 นะครับ ก็กำหนดไปที่ 25 นี่นะครับก็คือก้านถีบ รูปร่างสวยงาม จากนั้นนะครับเราก็มาเจาะรูชิ้นงานด้วย Hole Wizard ครับ ขั้นตอน ก็คือ เลือกไปที่ Hole Wizard นะครับ ครับรอแป๊บนึงนะครับยืมคอมเพื่อนมาช้านิดนึง ครับแล้วก็เลือกไปคำสั่ง Hole นะครับ ANSI Standard นะครับแล้วก็เลือก ANSI Metric นะครับหน่วย Metric ขนาดครับ <coughs> แล้วก็เลือกไปที่ <coughs> Diameter 20 นะครับ ก็เลือกไปที่ Through All ครับ จากนั้นก็เลือกจุดที่เราจะเจาะเลย ครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เราก็มากำหนดขอบตรงนี้ถึง ตรงขอบนอกนะครับ เลือก ครับ ตะกี้พลาดนิดนึงในการสร้างรูนะครับเราต้อง เลือกมาแล้วให้ขึ้นขอบส้มอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันอยู่ที่ center นะครับ แล้วก็กดโอเค เลือกใช้นะครับ ครับก็เหมือนเดิมที่ติ๊กถูก ครับนี่ก็คือ ก้านถีบของเรานั่นเอง หลังจากนั้นก็มาดูด้านบนบ้าง ดูด้านบนนะครับ ตามแบบก็คือเลือกไปที่ Ansimetric เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ Plan Cross Face Size ก็คือ N8 นะครับ Diameter 20 ครับ Line แล้วก็ Diameter 20 นะครับ แล้วก็มา สร้างจุดตรงนี้ ก็ติ๊กถูกนะครับนี่ก็ เป็นก้านถีบของเรา ซึ่งมีรูตามที่แบบกำหนดนะครับ จากนั้นเราก็ มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ที่มุมมองนี้ เลือกไปที่สเก็ตนะครับ ก็ ไปที่ Center Rectangle นะครับ โดยที่ มีความกว้าง 10 นะครับ ความกว้าง 10 มิลลิเมตรนะครับ ขึ้นไป 10 โอเค ก็ติ๊กถูกครับ จากนั้นเราก็ มา cut extrude นะครับ ก็ติ๊กถูก ก็จะเป็นส่วนที่ถูกตัดไป ต่อไปนะครับ เราก็มา <coughs> ลบมุมชิ้นงานโดยใช้ฟิลเลตนะครับ ก็เลือกหน้าผิวที่เราต้องการลบมุมครับ ก็เลือกหน้าผิวเลย เลือกไปเลยครับหน้าผิวครับ ครบทุกหน้าผิวแล้วนะครับ เราก็เลือก
ขนาดที่ต้องการลบมุมนะครับ ตามแบบกำหนด มานะครับ ไม่มีเราก็เลือกประมาณสัก1มิลลิเมตรก็ได้ครับ นี่นะครับก็คือ รูปแบบ ก้านถีบของเราจะมาใส่สีกันหน่อยดีกว่า ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เราเลือกสีแบบโครมนะครับ โครมเมทัล สีม่วงนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบ ครับก็เลือกหน้าผิวที่ต้องการใส่หรือจะสีอื่นก็ได้นะครับ ตามแต่ชอบเลยครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือก้านถีบของเราเองก็ สวยงามครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ